สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปราคาทองวันนี้ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาหกนาที เงินบาทยังแข็งค่าฉุดร่วงแรงต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน พฤหัสบดี ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด หก รวมราคาปรับตัวลดลง หนึ่งร้อย บาท ตลอดทั้งวันราคาทองปรับสองครั้งรวมแล้ววันนี้ปรับลง หนึ่งร้อย บาทส่งผลให้ ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกาศครั้งที่สองครั้งสุดท้าย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ ฐานภาษีบาทละ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์แปด ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าสิบ รับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ